เก็บเร็ว เก็บเร็ว
มาเลยจ้า
โอ้ใช้วิธีแล้ว
น้องเบน
เก็บช้าๆนะเด็กๆ
นี่
เก็บช้า
หมดแล้
ๆ โอ
ว้
เก่งจังเลย
เจ้า
ชื่ออะไรบ้างนะ ตุ๊กตามีชื่ออะไรบ้างนะ ตุ๊กตาชื่อน้องอะไรบ้างนะ
อุกตาปักเป้า
กับ ตัวไหนชื่อปักเป้า
ตัวนี้
อีกตัวหนึ่งชื่ออะไร
ดาดา
อะไรนะ
ดาดา
กะดอก หนูชื่อน้องอะไร
ชื่อหนังตะวัน
เดี๋ยวน้องเบน
วันนี้มาขายอะไร
ปากหม้อ
อร่อยไหม
อร่อย
โอเค ฝนจะตกแล้วเหรอ ไป
ว้าว
ไป สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ